ทาทาควงหมอพาน้องเรดินเนอร์ฉลองปีใหม่ หลังเปิดใจเลิกรา ทาทายังควงหมออดีตสามี พาน้องเรลูกชายดินเนอร์ฉลองปีใหม่พร้อมหน้าพร้อมตา หลังเปิดใจเลิกรา ทำหน้าที่พ่อแม่ไม่บกพร่อง แม้นักร้องสาวทาทาอมิตายังเพิ่งจะออกมาประกาศว่าได้เลิกรากับอดีตสามีหมอฉัตรอดุลมาตั้งแต่ต้นปี 2563 แล้ว แต่ทั้งคู่จะยังคงทำหน้าที่ของพ่อและแม่ของลูกชายต่อไป โดยระบุด้วยว่าตนเองไม่ใช่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เนื่องจากอดีตสามียังช่วยเลี้ยงลูกเช่นกัน ล่าสุดวันที่ 30 ธันวาคม ทาทาได้โพสต์ภาพโมเมนต์ดีๆ พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก ระหว่างไปร่วมรับประทานอาหารค่ำ ระบุข้อความว่า New Year Dinner เรียกว่าความรักความอบอุ่นในฐานะพ่อแม่ยังคงมีให้กับน้องเรลูกชายสุดที่รักเสมอ แม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยาแล้วก็ตาม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด